ครับตัวนี้ก็เป็นกีตาร์โปร่งยี่ห้อ Yamaha ครับรุ่น CPX-5BL นะครับตัวนี้ก็เป็นกีตาร์โปร่งทรงจัมโบ้นะครับเป็นมี cutaway นะครับเป็นโปร่งไฟฟ้านะครับสเปคไม้ก็ ตัวนี้ก็เป็น back side เป็นมอฮอกกานีนะครับ top น่าจะเป็น spruce นะครับ ก็ นะครับ fingerboard rosewood bridge rosewood นะครับ อันนี้ไม้หน้าก็จะมีรอย crack เป็นเส้นๆนะครับ เป็นเส้นๆยาวๆนะครับก็รอบๆไม้หน้านะครับแล้วก็ขอบ soundhole นะครับ ตรงนี้ดูจากรูปก็ได้นะครับมีอาการ crack นี่ crack ตรงขอบตรงใกล้ๆกับ fingerboard นะครับ แล้วก็ bridge ตัวนี้ติดมาใหม่นะครับ แนบสนิทดีครับมีอานะครับเปลี่ยนสายไม้เบอร์10นะครับ touching อยู่มา 2.7 ได้ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็มีการอัปเกรดภาคไฟฟ้ามาใหม่นะครับ มี tuner ในตัวด้วยนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ volume นะครับ ย่าน Equalizer ที่เป็นย่าน low ครับ อันนี้ mid นะครับ อันนี้ treble เสียงแหลม อันนี้ผมก็จะปรับประมาณ flat ไว้ครับ mid ต่ำๆลงมานิดนึงนะครับ ประมาณนี้ครับ ฟังเสียงเปล่าดูก่อนครับ ฟัง ภาคไฟฟ้านะครับ ทดสอบกับแอม Roland Cube ขนาด ดอก10 วัตต์นะครับ ครับเสียงค่อนข้างโอเคครับ balance เสียงก็ทุกเส้นก็ดังดีหมดนะครับ ประมาณนี้นะครับ Yamaha CPX-5BL ครับ เป็นโป่งทรง Jumbo Cutaway นะครับ มีเบาโซโล่ด้านในได้ค่อนข้างดี นะครับ แล้วก็ภาคไฟฟ้าก็เสียง ออกแน่นชัดเจนครับ balance ดีนะครับ ขอบคุณมากครับ